สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าเข้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 50 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 2,434 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราพี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 59 นะคะ รถจดทะเบียนปี 59 มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าตราช้างนะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้าตราช้างรุ่น FD186F นะคะ และด้านหลังคันนี้เราเกาะเป็นผานพรวนใหม่นะคะเป็นผาน 6x24 ใหม่จาก CMT ค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ตัวนี้ปิ่นจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คันนี้เราจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง 4 เส้น เรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราคูโบต้า L5018 รถจดทะเบียนปี 59 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถใหม่ ใส่ท่อล้านปลายไทเทให้เรียบร้อย หล่อๆลั่นๆ พร้อมลุย ในราคาเพียง 498,000 บาทเท่านั้น 498,000 บาทเท่านั้น เรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ค่ะ ตัวเครื่องยนต์สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แน่นๆ แรงดีไม่มีตกนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นดีเซล4สูบนะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีรั่วไม่มีซึม ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ เราจัดแบตเตอรี่ใหม่ใส่ให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ค่ะรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 นะคะ จัดชุดท่อไปไทเทใส่ให้เรียบร้อย เรียกว่าพร้อมหล่อพร้อมลุยกันเลยทีเดียวนะคะนะปิ่นพาดูชั่วโมงทำงานนะคะ ตัวนี้ ทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ 473 ชั่วโมงนะคะ รถสวยทำงานน้อย 473 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ระบบเกียร์ค่ะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยนะคะ ขับขี่ง่ายคล่องตัว ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ รุ่นนี้นะ บริเวณห้องโดยสารเบาะหนังนั่งนุ่มๆนะคะ จัดชุดหลังคาใหม่ให้ด้วยสำหรับคันนี้ค่ะรถสภาพสวยๆสมบูรณ์นะคะ ยางคู่หน้าใหม่ ยางคู่หลังใหม่นะคะมาดูช่วงท้ายกันนิดนึงคันนี้รถไร่สวยเดิมนะคะ PTO ไม่เคยผ่านการใช้งานนี่ค่ะ คันนี้สวยมากๆนะคะ PTO เดิมไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ เรียกว่าพร้อมใช้งานสมบูรณ์มากๆสำหรับ L5018 คันนี้ อุปกรณ์ด้านหลังเราเกาะผานพวนใหม่ให้นะคะสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะคะเป็นตัวตัดหญ้าเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนได้อุปกรณ์หลังเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามความต้องการใช้งานของคุณลูกค้าได้นะคะกับสินค้าใหม่ของเราค่ะรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 รถจดทะเบียนปี 59 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและแผนไถใหม่หล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง 498,000 บาทเท่านั้น 498,000 บาทเท่านั้นค่ะถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรมีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วยปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเราขอบพระคุณค่ะ